ตำบลบางกะดีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีก็มีน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวจะลองไปดูที่วัดสังลานนะครับซึ่งจะเป็นวัดที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีน้ำเพิ่มสูงขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ตุลอยู่ที่อำเภอเมืองปทุมธานีครับวันนี้เดี๋ยวจะ มีเวลาว่างช่วงเย็นเนี่ยจะขับรถเล่นไปที่วัดสังลานครับซึ่งเป็นวัดที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งจะไปดูสถานการณ์น้ำในตอนนี้นะครับว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีน้ำขึ้นสูงอยู่ในระดับใดและมีท่าทีที่จะท่วมหรือเปล่าเพราะว่าข่าวตอนนี้เองก็มีข่าวมามากมายว่าตอนนี้คือสถานการณ์น้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้นครับและก่อนที่จะเดินทางไปกับตุลและน้องตินนะครับก็รบกวนนะครับช่วยกดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ ทุกคนครับพอกำลังจะเดินทางไปตอนแรกว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ฝนตกจ้าแล้วเรา สรุปแล้วเราจะยังไงกันไปเลยไปไปครับไปไป ก็มา ดูแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวัดสังลานที่เรากำลังจะไปนะครับก็จะเห็นได้ว่าตรงนู้นอ่ะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยมีความเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วเมื่อกี้ก็ได้พูดคุยกับชาวประมง นะครับซึ่งเขาได้มาตกเบ็ดตกปลาอยู่แถวนี้เขาก็บอกว่าบริเวณแถวนั้นน่ะน้ำก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้นแล้วนะ
ตรงกลางช่วงท้ายๆนะก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วพี่
อ๋อถึงแถวเอวแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับ ก็ถ้ามีฝนตกพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้ว่าน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เนาะตรงนี้ถ้าเอาจริงๆก็คือใกล้ถึงถนนละนะครับ น้ำสูงไหมอ่ะ สูงนะ
ก็สูงนะ ล้นตลิ่งแล้ว นี่ครับ
อย่างที่เห็นนะครับก็คือน้ำน้ำเองก็ได้
อันนี้มุมเข้าไปในวัด
เข้าไปถึงเขตวัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เมื่อกี้ก็มีเห็นการเตรียมกระสอบกระสอบทรายนะครับที่จะตั้งเพื่อป้องกันน้ำท่วมแล้วนะครับสำหรับที่ตำบลบางกะดี สวัสดีครับตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับจากที่ได้ไปสำรวจปริมาณน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับก็ถือว่ามีปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำเองนะครับก็ได้รับผลกระทบแล้วนะครับในเบื้องต้นครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละเราก็ได้ไปแค่สำรวจนะครับในบริเวณใกล้ๆหมู่บ้านนะครับเราไม่ได้ไปสำรวจในวงกว้างนะครับก็ถือว่าไปสำรวจสถานการณ์ในเบื้องต้นนะช่วงนี้ก็เตรียมพร้อมรับมือนะครับสำหรับชุมชนที่อยู่ใกล้กับริมแม่น้ำแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ